น้องตู้แช่แบกไม่ไหว เกิดอะไรขึ้นในแมตช์ไทยเวียดนามที่สู้กันเดือดจนแต้มไหลไปถึง 33-31 สวัสดีครับ สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์เจาะลึกแบบถึงพริกถึงขิง กับแมตช์ที่หลายคนยกให้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีประจำทัวร์นาเมนต์ VTV Cup ระหว่างทีมชาติไทย U21 ของเราปะทะกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างเจ้าภาพ ทีมชาติเวียดนาม U21 ครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าเกมนี้มันเดือดทะลุประหลอดจริง ๆ ไม่ใช่แค่การเจอกันของสองทีมชั้นนำในอาเซียนนะครับ แต่มันคือการพิสูจน์ฝีมือของเหล่าดาวรุ่งดวงใหม่ ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในอนาคต และที่สำคัญ เกมนี้เราต้องเจอกับผู้เล่นคนหนึ่งของเวียดนาม ที่สร้างความฮือฮาและปั่นป่วนเกมรับของเราได้แบบสุดๆ จนแฟนๆชาวไทยต้องพร้อมใจกันตั้งฉายาให้เธอว่า น้องตู้แช่ หรือน้องตู้เย็นครับ แค่ฟังฉายาก็พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าเธอคนนี้ต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่นอน เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเจาะลึกกันตั้งแต่รายชื่อผู้เล่นตัวจริงกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากฝั่งทีมชาติไทย U21 ของเราก่อนเลยนะครับ โค้ชของเราจัดทัพ 6 คนแรกลงสนามในระบบที่คุ้นเคยประกอบไปด้วย หมายเลข 9 น้องปาพัชยาพลธรรม ต่อมาที่บอลเร็วครับ หมายเลข 16 น้องทิพย์สุดาบัวหลาย อีกหนึ่งกำลังหลักในแดนหน้า หมายเลข 17 น้องนันทพัฒน์มูลจาคำและนี่คือคนสำคัญของทีมในเกมนี้เลยครับ หมายเลข 6 พี่ใหญ่ของทีม กัตติกาแก้วพิน ด้วยความประสบการณ์ที่โชกโชน การมีเธออยู่ในสนามก็เหมือนมีกัปตันหัวใจคอยประคองน้องๆเลยครับ ในตำแหน่งหัวเสาอีกคน หมายเลข 8 น้องวรุณีการำและปิดท้ายด้วยหมายเลข 13 น้องชลันทรตรงทิครับ นี่คือ 6 ขุนพลเสาไทย U21 ที่ลงประเดิมสนามในเกมนี้ ทีนี้ครับ เราลองข้ามฝั่งไปดู line-up ของเจ้าภาพเวียดนาม U21 กันบ้างครับ บอกเลยว่าพวกเขาก็จัดชุดที่ดีที่สุดลงมาสู้กับเราเหมือนกัน จัดทัพมาโดย หมายเลข 23 โงทิบิกเว หมายเลข 21 เหงียนเฟืองกวิง หมายเลข 14 ฟัมกวิงเฮือง หมายเลข 1 เลเนียอัน และปิดท้ายด้วยหมายเลข 22 ไลทีแข้งเฮือนครับ แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่คนนี้ครับ หมายเลข 12 ดังทิฮง หรือฉายาที่พี่ๆนักพากย์บ้านเราและแฟนๆชาวไทยเรียกกันติดปากว่า น้องตู้แช่นั่นเองทำไมถึงได้ฉายานี้ ก็เพราะว่าเธอคนนี้แหละครับ คือตัวอันตรายที่สุดของเวียดนามในเกมนี้ กระโดดได้สูงมาก เทคตัวขึ้นไปนี่เหมือนลอยอยู่ในอากาศเลยครับ แล้วจังหวะตบนี่โอ้โห หนักหน่วงรุนแรงสุดๆ เหมือนเอาพลังของผู้ชายมาใส่ไว้ในร่างของผู้หญิงเลย ลูกตบของเธอแต่ละลูกนี่พุ่งเป็นจรวดทำเอาเกมรับของเราปั่นป่วนไปหมด ต้องบอกเลยว่าการรับมือกับเธอคนนี้คืองานช้างของทีมไทยเราเลยครับ เอาละรู้จักหน้าค่าตากันไปครบทั้งสองทีมแล้ว ทีนี้มาเข้าสู่การวิเคราะห์เกมการแข่งขันแบบเซตต่อเซตกันเลยดีกว่าครับ เซตที่ 1 เปิดฉากเซตแรกมา สาวไทยเราเริ่มต้นได้ดีเลยครับ เกมไหลลื่นต่อบอลกันเนียนตาทำคะแนนออกนำไปก่อน สร้างความมั่นใจให้กับทีมได้ดีมาก แต่ครับแต่เวียดนามในฐานะเจ้าภาพเขาก็ไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้วครับ พอตั้งเกมได้พวกเขาก็เริ่มกลับมาทันที โดยมีน้องตู้แช่ดั้งทีห้องเป็นหัวหอกในการโจมตี คือต้องยอมรับเลยครับว่า ลูกตบของเธอคนนี้รับยากจริง ๆ กระโดดได้สูงมาก เทคตัวขึ้นไปนี่เหมือนลอยอยู่ในอากาศเลยครับ แล้วจังหวะตบนี่โอ้โห หนักหน่วงรุนแรงสุดๆ เหมือนเอาพลังของผู้ชายมาใส่ไว้ในร่างของผู้หญิงเลย ลูกตบของเธอแต่ละลูกนี่พุ่งเป็นจรวดทำเอาเกมรับของเราปั่นป่วนไปหมด ต้องบอกเลยว่าการรับมือกับเธอคนนี้คืองานช้างของทีมไทยเราเลยครับ เอาละรู้จักหน้าค่าตากันไปครบทั้งสองทีมแล้ว ทีนี้มาเข้าสู่การวิเคราะห์เกมการแข่งขันแบบเซตต่อเซตกันเลยดีกว่าครับ เซตที่ 1 เปิดฉากเซตแรกมา สาวไทยเราเริ่มต้นได้ดีเลยครับ เกมไหลลื่นต่อบอลกันเนียนตาทำคะแนนออกนำไปก่อน สร้างความมั่นใจให้กับทีมได้ดีมาก แต่ครับแต่เวียดนามในฐานะเจ้าภาพเขาก็ไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้วครับ พอตั้งเกมได้พวกเขาก็เริ่มกลับมาทันที โดยมีน้องตู้แช่ดั้งทีห้องเป็นหัวหอกในการโจมตี คือต้องยอมรับเลยครับว่าลูกตบของเธอคนนี้รับยากจริง ๆ กระโดดได้สูงมาก เทคตัวขึ้นไปนี่เหมือนลอยอยู่ในอากาศเลยครับ แล้วจังหวะตบนี่โอ้โห หนักหน่วงรุนแรงสุดๆ เหมือนเอาพลังของผู้ชายมาใส่ไว้ในร่างของผู้หญิงเลย ลูกตบของเธอแต่ละลูกนี่พุ่งเป็นจรวดทำเอาเกมรับของเราปั่นป่วนไปหมด ต้องบอกเลยว่าการรับมือกับเธอคนนี้คืองานช้างของทีมไทยเราเลยครับ เกมดำเนินมาถึงช่วงท้ายเซต โอ้โห มันบีบหัวใจมากครับ แต้มมาอยู่ที่ 24 ต่อ 24 ต้องเล่นกันต่อในช่วง deuce แล้วไม่ใช่ deuce ธรรมดานะครับ มันคือการ deuce ที่ยาวนานและสุดระทึก แฟนๆ ในสนามลุ้นจนนั่งไม่ติดเก้าอี้ ส่วนแฟนๆ ทางบ้านอย่างเราก็แทบจะหยุดหายใจ ทั้งสองทีมสู้กันแบบไม่ยอมใคร งัดทุกอย่างออกมาสู้ ทั้งบล็อก ทั้งขุด ทั้งตบ จนคะแนนไหลไปเรื่อยๆ 25 ต่อ 25 26 ต่อ 26 27 ต่อ 27 ยาวไปจนถึง 30 ต่อ 30 แต่สุดท้ายครับ ด้วยความนิ่งประสบการณ์และสมาธิที่ดีกว่าของสาวไทยเราในจังหวะสำคัญทำให้เราสามารถปิดเซตแรกไปได้แบบสุดยอด ด้วยสกอร์ 33 ต่อ 31 คะแนนครับ เป็นการประเดิมชัยชนะในเซตแรกที่ต้องบอกว่า หืดจับและลุ้มเหนื่อยสุดๆ ไปเลยครับ เซตที่ 2 ครับ หลังจากที่เราเฉือนชนะมาได้แบบสุดระทึก เข้าสู่เซตที่ 2 สถานการณ์กลับตาลปัตรเลยครับ ต้องยอมรับว่าเวียดนามเขากลับมาดีมากจริง ๆ เหมือนไปแก้เกมกันมาใหม่เลยครับ เกมรับของพวกเขาเหนียวแน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บอลที่เราเคยตบทำคะแนนได้ในเซตแรก เซตนี้พวกเขาขุดขึ้นมาเล่นต่อได้หมดเลย นอกจากเกมรับที่เหนียวขึ้นแล้ว เกมบล็อกหน้าเน็ตของเวียดนามก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้นด้วยครับ พวกเขาเริ่มจับจังหวะการเข้าทำของสาวไทยได้ทำให้เกมบุกของเราเริ่มติดติดขัดขัดๆตีไปก็ติดบล็อกของเขาหลายครั้ง ที่สำคัญเลยคือโมเมนตัมครับ พอเวียดนามทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง เสียงเชียร์ของแฟนๆ เจ้าบ้านก็ยิ่งดังกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆ มันกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลที่ถาโถมเข้าใส่ทีมไทยของเราทำให้เราเริ่มมีข้อผิดพลาดให้เห็น ทั้งบอลแรกที่ไม่เข้าจุดทำให้ตัวเซตเล่นยาก เกมรุกก็ขาดความต่อเนื่องไป สุดท้ายครับ ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงของเวียดนามในเซตนี้ทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายคุมเกมไว้ได้ทั้งหมด และเอาชนะทีมไทยเราไปด้วยสกอร์ 25-20 คะแนนครับทำให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ 1-1 เซต สถานการณ์กลับมาตึงเครียดอีกครั้ง เซตที่ 3 ครับ เข้าสู่เซตที่สำคัญมากครับ ใครชนะเซตนี้จะได้เปรียบทางด้านจิตใจอย่างมหาศาล และเกมก็ยังคงเป็นไปอย่างสูสีคู่คี่ครับ ทั้งสองทีมสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรี ผลัดกันทำคะแนนไม่มีใครยอมใคร แต่ในเซตนี้ครับ เรามีฮีโร่ผู้กอบกู้สถานการณ์ครับ นั่นก็คือกติกาแก้วพินพี่ใหญ่ของทีมนั่นเองครับ ในจังหวะที่เกมกำลังตึงเครียดและต้องการคะแนนสำคัญสำคัญ ประสบการณ์ของกติกาก็เปล่งประกายออกมาครับ เธอใช้ความเก๋าในการอ่านเกม การเลือกจังหวะตบที่ชาญฉลาด ช่วยทำคะแนนสำคัญสำคัญให้กับทีมได้หลายครั้งเลยครับ เป็นการปลดล็อกความกดดัน และดึงโมเมนตัมกลับมาฝั่งเราได้สำเร็จ แม้ว่าเวียดนามจะยังคงสู้ไม่ถอย แต่การมีผู้เล่นที่พึ่งพาได้ในยามคับขันอย่างกติกาทำให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่น เล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น และในที่สุดเราก็สามารถเบียดเอาชนะในเซตที่ 3 นี้ไปได้อีกครั้ง ด้วยสกอร์ 25-22 คะแนนครับทำให้ทีมชาติไทยกลับมานำอีกครั้งเป็น 2-1 เซต เข้าใกล้ชัยชนะไปอีก 1 ก้าวแล้วครับ เซตที่ 4 ครับ มาถึงเซตที่ 4 ครับ ถ้าเราชนะเซตนี้ได้เกมก็จะจบลงทันที และดูเหมือนว่าทีมโค้ชของเราจะเห็นจุดอ่อนของเวียดนามแล้วครับ เซตนี้เรามีการปรับเปลี่ยนแท็กติกการเล่นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เราเริ่มรับมือกับเกมรุกของเวียดนามได้ดีขึ้น โดยเฉพาะการรับมือกับลูกตบของน้องตู้แช่ เกมล็อกของเราเริ่มทำงานได้ผลมากขึ้น สามารถชะลอความแรงของลูกตบเขาได้ทำให้เกมรับในแดนหลังของเรางานง่ายขึ้น พอเรารับบอลแรกได้ดีขึ้น เกมบุกของเราก็กลับมามีความหลากหลายและอันตรายอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นบอลหัวเสา บอลเร็ว หรือบอล3 เมตร เราเริ่มกลับมาทำคะแนนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ในขณะที่ฝั่งเวียดนาม พอโดนเกมบล็อกและการรับที่เหนียวแน่นของเราเล่นงานเข้าไปบ่อยๆ ก็เริ่มมีอาการรวนให้เห็นครับ เริ่มตีเสียเองบ่อยขึ้นทำให้ช่องว่างของคะแนนเริ่มห่างออกไปเรื่อยๆ และสุดท้ายครับ ด้วยการเล่นที่ยอดเยี่ยมและแท็กติกที่เหนือกว่าในเซตนี้ สาวไทยของเราก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปครับ สามารถคุมเกมไว้ได้ทั้งหมด และปิดเซตนี้ไปได้อย่างสวยงาม และแล้วก็จบเกมการแข่งขันอันแสนดุเดือดลงไปที่เรียบร้อยครับ ผลก็คือทีมชาติไทย U21 ของเราสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนาม U21 ไปได้แบบสุดมัน 3-1 เซตครับผม ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยแม้แต่น้อยนะครับ เราต้องเจอกับเกมที่ยากลำบาก ต้องสู้กับผู้เล่นที่แข็งแกร่งของเวียดนาม โดยเฉพาะน้องตู้แช่ที่ตบหนักเหลือเกิน ไหนจะเสียงเชียร์ของเจ้าภาพอีก แต่สุดท้ายครับ ด้วยหัวใจนักสู้และทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม สาวไทยของเราก็สามารถผ่าฟันอุปสรรคและคว้าชัยชนะที่สำคัญนี้มาได้สำเร็จครับ เป็นการย้ำแค้นและแสดงให้เห็นว่าเรายังคงเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนครับ และถ้าคุณชอบข่าวสารวอลเลย์บอลแบบเจาะลึกที่เรานำมาฝากในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ การกดไลค์ของคุณสำคัญมาก ช่วยให้คลิปนี้ถูกดันขึ้นฟีดไปถึงแฟนวอลเลย์บอลคนอื่นที่ยังไม่เห็น ช่วยกันกระจายข่าวสารดีๆแบบนี้ออกไปนะครับ และก็ฝากกดแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ที่สำคัญสุดๆ อย่าลืมกดติดตามช่องต้นกล้า แท็คเกิ้ลไว้เลย จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารวงการวอลเลย์บอลที่เข้มข้นและเจาะลึกแบบนี้อีกครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ